วันนี้ผมพาทุกท่านมาดู Mitsubishi Triton ตัวใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดที่เป็นสีดำครับ นี่มี ท่านที่สอบถามเข้ามาว่าอยากจะดูสีดำนะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวพามาดูครับ นี่คันนี้ครับ จะนำมาตกแต่งนะครับคันนี้ครับนี่ ผมให้ดูลูกลายลูกเส้นลูกสีครับ อ่า อ่า เดี๋ยวคันนี้มีในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า เอ๊ะทำไมคันนี้ถึงมีอุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้นะครับ นี่มีตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า อุปกรณ์ตกแต่งนะครับคันนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังของเขานะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นสีดำครับ ซึ่งบอกเลยว่า เงางามมากนะครับ สีดำนะครับ อ่า แต่คันนี้ยังติดอุปกรณ์ตกแต่งยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในครับ อ่า นี่ครับด้านใน จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ก็มีลูกจอนะครับ ส่วนคันนี้นะครับจะเป็นตัว อ่า เกียร์ธรรมดาครับ เดี๋ยวผมให้ดู ผมเปิดประตูนิดนึง คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด อ่า นะครับ แล้วก็ในเรื่องของปุ่ม สตาร์ท ก็อยู่ตรงนี้ครับ ใต้คอนโซล ใต้จอนี่เองนะครับ อ่า กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบ เค โอ เอส นะครับ ของ Mitsubishi ของเราโดยแท้เลยนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งฟิล์มนะครับ ก็จอดรอทำความสะอาด จอดรอเก็บรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อ่า ใครที่เห็นซุ้มล้อแบบนี้ครับ นี่ซุ้มล้อแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่ใครที่เห็นแบบนี้นะครับ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคันนี้ถึงใส่เข้ามาให้แบบนี้เลยเหรอนะครับ อ่า ลูกค้าที่ นะครับ ลูกค้าที่ดูรถแล้วก็สนใจแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของนะครับ ในช่วงตั้งแต่ช่วงนี้จนถึง สามสิบเอ็ด อ่า จนถึง สามสิบ กันยานะครับ ก็ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้ เราจะมีแถมให้ฟรีนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้อง อ่า จองแล้วก็ทำสัญญา ให้ผ่านนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้นะครับ เขาก็จะยึดตาม อ่า ใบจองนั่นเองนะครับ ในช่วงแรกๆที่เปิดตัวนั่นเองนะครับ อ่า กับ Mitsubishi คันนี้ก็สีดำนำมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ฝากสำหรับคนที่อยากจะดูสีดำนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีสีอื่นๆมาอีกครั้งนะครับ สีอื่นๆที่กำลังทยอยมาก็เดี๋ยวผมจะรีวิวสีอื่นให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ